มากินกันเลยจ้า แกงเขียวหวานไก่ <coughs> แกงเขียวหวานไก่บ้านกินกับขนมจีนนะจ๊ะ <coughs> มากินด้วยกันมากินด้วยกันค่ะเดือดฝุดๆเดือดฝุดๆเลยค่ะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 นะคะ เป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งรับประทานได้ค่ะมาเลยค่ะมากินด้วยกันค่ะเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะถ้าไม่สะดวกมากินโทรมาสั่งไปกินที่บ้านก็ได้แค่รถคิดตามระยะทางค่ะโทร 081-630-4622 หรือไลน์มาสั่งก็ได้ @leena.gang @leena.gang ไลน์มี @leena.gang @leena.gang นะคะรายชื่อข่าวโหดค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น50 บาทไก่ตุ๋น50 บาทก๋วยจั๊บหมูกรอบ60 บาทก๋วยจั๊บยวน60 บาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น70เย็นตาโฟ50เกี๊ยวน้ำหมูแดง50ก๋วยเตี๋ยวหลอด50ขนมจีนไข่ตาหวาน50กระเพาะปลา80นะคะมากินได้เลยค่ะ ลาบเป็ดชุดละ100ลาบเป็ดชุดละ100ค่ะลาบหมูชุดละ100น้ำตกหมูชุดละ100มากินได้เลยนะคะข้าวเหนียวห่อละ10 บาทข้าวเปล่า10 บาทน้ำผลไม้ปั่นก็มีนะคะโกโก้ปั่นโอวัลตินปั่นชากาแฟปั่นอิตาเลียนโซดาปั่นกีวีปั่นสตรอเบอรี่ปั่นบลูเบอรี่ปั่นนะคะน้ำมะพร้าวปั่นน้ำองุ่นปั่นนะคะมากินได้เลยลิ้นจี่ปั่นมากินได้เลยค่ะขนาด16 ออนซ์40 บาท32 ออนซ์60 บาทค่ะมากินได้เลย มาจ้ามาจ้าน่ากินไหมจ้าเดือดฝุดๆเดือดฝุดๆนี่ขนมจีนเนี่ยแม่ใส่พริกเต็มเลยเห็นไหมมากินกันจ้า เนี่ยเดือดฝุดๆเดี๋ยวจะราดให้มันร้อนๆราดให้มันร้อนๆเลยฝุดๆเนี่ย มากินกันจ้ามากินกันจ้ามากินกันจ้า โอ้ร้อนๆมีพริกขี้หนูซอย เยอะๆ น่ากินสุดๆเลยมากินแล้วแม่ป้อน ขนมจีนน้ำยา อร่อยมาก สะใจเลยร้อนๆ อันนี้ไม่ได้ใส่มะเขือเปราะแม่ไม่กินมะเขือเปราะ แล้วก็ไม่ได้ใส่เลือดเพราะแม่ไม่กินเลือด เอากะทิสดแม่เอากะทิกล่องกะทิกล่องแม่อร่อย กะทิกล่องมันไม่อร่อยไง ต้องกะทิสด อันนี้เป็นกะทิสด ไก่บ้านไก่บ้าน ไก่บ้านจะเหนียวหน่อยเคี้ยวไม่ออกเลย สงสัยมันไม่ได้ตุ๋นจนเปื่อย ต้องตุ๋นให้มันเปื่อย